ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิพามาเบิ่งการตัดแต่งกีบงัว กีบควาย กีบม้าเนาะครับ จากทีมงานคืนรังปศุสัตว์ สกลนครเนาะครับ
แ
กีบงัวที่มันถี่กันเนาะ ที่มันบ่ท่อกัน เพิ่นก็สิตัดออก ที่ทำให้งัวเดินบ่สะดวก เดินบ่สบาย
เล็บทับกัน เล็บมันยาว ก็ยังได้อยู่นั่น ครับ บ่งาม
ตัดแต่งเพื่อสุขภาพของงัวเนาะ บ่แม่นเป็นการทรมาน เพื่อให้เขาเดินสะดวกสบายขึ้น มันสิคือคนเฮาเป็นเล็บขบนี่แหละครับ
เล็บมันยาว เล็บเป็ดอะ มอง
แต่งแล้วเพิ่นก็สิฉีดยาฆ่าเชื้อพร้อมนะครับ เพื่อเชื้อโรคเพิ่นสิติด
มันก็ธรรมดาแหละครับ กีบมันบาง เหยียดที่มันน้ำยาเป็น
ทีมงานมืออาชีพครับ
ที่เราไปแต่งข้างคอ
ถ้าใผสนใจก็ติดต่อได้ครับ เบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนี้ครับ ถ้าต้องการใช้บริการก็ติดต่อเพิ่นได้ครับ คุยราคากับเพิ่นได้ เพิ่นก็สิมีอุปกรณ์การเจียของเพิ่นโดยเฉพาะนะครับ เพื่อตกแต่งออกมาให้มันส่ำกัน ให้มันสวยงาม เพื่อสุขภาพของงัวควายม้าที่เพิ่นตกแต่งได้นะครับ ขุดเขาเพิ่นก็เฮ็ดเด้อครับที่ทำให้งัวบ่มีเขาทำให้เป็น งัวหัวโล้น ตรวจท้อง เพิ่นก็ตรวจรับตรวจคือกัน เครื่องไม้เครื่องมือของเพิ่นมาตรฐานครับอุปกรณ์มาตรฐานหมด ถ้าไผต้องการก็ติดต่อเพิ่นได้ครับต้องการ ใช้บริการของเพิ่นก็ติดต่อเพิ่นได้ตาม เบอร์โทร อยู่ใต้คลิปนี้ครับ พอเพิ่นแต่งแล้วเพิ่นก็ตรวจเบิ่งว่างามบ่สวยงามบ่เท่ากันบ่เพิ่นก็สิ เช็กเบิ่งเนาะ ถ้าบ่ ส่ำกันเท่ากันเพิ่นก็สิเกลี่ยออกใหม่เพื่อให้มันได้ความสวยงามเนาะแล้วก็ให้ ย่างได้ปกติเนาะเล็บสิบ่ชี้กัน สิบ่ขบกัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนี่แหละครับการตัดแต่ง กีบงัวหรือว่าเล็บงัว ควายเพิ่นก็เฮ็ดครับม้าเพิ่นก็เฮ็ด เพิ่นสิ ตกแต่งเพื่อที่บ่ให้มันเกิดการเล็บขบหรือเล็บชี้กัน
เล็บมันยาวเกิน ยาวแบบนี้อ่อนก็ไปตามเลย อันนี้เขาเหยียบเหยียบใหม่ก็ไว้หัวไว้มันเดี๋ยว เริ่ม
เดี๋ยวเบิ่งไปยาวนำกันครับ ว่าเพิ่นสิแต่งให้มันสวยงามปานใด
เอาเล็บครบจะต้อง ต้องตามออกเนี่ยเล็บ แต่เมื่อยังปวด
นี่ตัวแรกครับใกล้จะเสร็จแล้วครับ ตัวที่แรกเพราะว่ามื้อนี้มีสองตัวที่เพิ่น สิ ตัดแต่งเนาะ อันนี้ก็คือสิเป็นขาสุดท้ายแล้วขาที่สี่แล้ว อันนี้ก็คือสิแม่นน้ำยาฆ่าเชื้อเนาะ ก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าเป็นน้ำยาอิหยังนะครับ
มันตื่นมันย้าน
เดี๋ยวลูกเดี๋ยว
เรียบร้อยแล้วครับ ตัวแรก กำลังสิ เอาออกมา
โอ้โอ้โอ้ โอเค
เดี๋ยวก็
จบ
ตัวที่สองก็สิเข้ามา
เออ
ตัดแต่งอีกครับ สังเกตแล้วก็ใช้เวลาบ่โดนครับ สำหรับตัวหนึ่ง ตัวที่สองเข้ามาแล้วครับ ตัวที่สองเป็นตัวผู้ ก็เล็บก็สิจี้กันแหน่นิดหน่อยครับ เพื่อที่มา ตัดแต่งให้มันสวยงามให้เขาย่างสะดวกสบายบ่ให้เล็บจี้กัน ก็ที่เขาเคาะซองแหน่ยากหน่อยเนาะต้องใช้ยู้กัน มันตัวผู้ตัวใหญ่พร้อมครับ
อืม เดี๋ยว เข้ามาเด้
เข้าซองก็อาจสิตื่นแหน่เนาะ เพราะเป็นธรรมดาของวัวครับ เพิ่นสิมีสายรัดท้องเป็นคือสายพานนี่แหละครับ รัดข้าง หลังเนาะ รัดข้างหลังแล้วก็รัดข้างหน้า เพื่อที่ได้ยก ตัวงัวนั่นขึ้นไปเนาะ ก็สิ ใช้แบบไฮดรอลิก มือหมุนขึ้น ไปเพื่อจะให้งัวลอย เพื่อรอยเพื่อ มันสิได้บ่ดิ้นให้ขาหยุดดิ้นไว้ กันมันถีบนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกขาทั้งสี่ขาเนาะ เพื่อล็อกบ่ให้ ขาดิ้นได้ นะครับถ้าบ่ล็อกมันก็สิถีบอย่างนี้ ก็ต้องล็อกไว้เพื่อที่ให้ผู้ตัดแต่งนี่ตัดแต่งสะดวก ล็อกทั้งสี่ขาเลยครับทั้งขาหลังทั้งขาหน้า เพิ่นสิมีตัวล็อกของเพิ่น แล้วก็พอล็อกแล้วก็ดิ้นบ่ได้เลยอยู่นิ่งๆ แล้วก็ตัดแต่งตามสบายเลยเฮ็ดหยังก็ตามสบาย กำลังจัดระเบียบอยู่ครับยังบ่ทันเข้าที่ ยังบ่ทันเข้าที่เข้าทางปานใด ต้องจัดระเบียบให้เรียบร้อยล็อกให้ เรียบร้อยเนาะ ถึงที่ ตัดแต่งได้ คือให้ ดิ้นบ่ได้เลยครับ เริ่มแต่งแล้วครับเข้าที่เข้าทางแล้วเริ่มแต่งแล้วขาหน้า แต่งขาหน้าก่อน แล้วก็แต่งขาหลัง ข้างซ้าย ผู้แต่งเพิ่นก็สิแต่งเพิ่นก็สิชำนาญเนาะ ถือว่าชำนาญครับ ถือว่าเป็นมืออาชีพ ตามที่ เบิ่งอยู่ เพราะว่าผมก็บ่เคยเห็นนะว่าเพิ่นตัดแต่งแบบใดก็เพิ่งเห็นนี่แหละเป็นครั้งแรกครับ ที่เพิ่นแต่งกีบงัว
ดิ้นเงียงแล้วน่ะแล้ว ก็แล้วก็แล้ว
ก็ขอย้ำนะครับ บ่แม่นเป็นการทรมานสัตว์ ก็เป็นการเพื่อตัดแต่งกีบให้เขาสุขภาพที่ดีขึ้น ผู้ลางคนอาจว่ามันบ่เจ็บบ่ มันก็บ่เจ็บดอกครับ เพราะว่ามันเป็นเล็บมันก็เป็นจั่งซั้น มันก็สิคือเราตัดเล็บเรานี่ตั่ว เล็บที่มันเกิดออกมา มันก็สิจี้กันขบกัน มันก็สิปวด ก็ทำให้ย่างงัวย่างลำบากเนาะ อันนี้ ก็เขาก็ตัดออก ตัดออกมันก็สิสะดวกสบายขึ้น เล็บตรงขบกันมันก็สิออกไป มันก็สิย่างได้ปกติ ก็เพราะฉะนั้นมันก็สิบ่แม่นเป็นการ ทรมานสัตว์ เพื่อตกแต่งให้เขาย่างได้อย่างสะดวกสบายขึ้น มันบ่แม่นเป็นการทรมานเด้อครับ ถ้าผู้ใด ต้องการใช้บริการของเพิ่นนะครับ พื้นหลังปศุสัตว์สกลนครนะครับ กับเบอร์โทรก็อยู่ใต้คลิปนี่แหละก็ติดต่อเพิ่น ว่าถามเพิ่น ว่า คิดจั่งใดราคาเท่าใด ตัวจักบาทก็ คุยติดต่อเพิ่นเอาแล้วก็ถามราคาเพิ่นนะครับ ก็ ผมเบิ่งผมเห็นแล้วผมถือว่า ดีนะครับเป็นความสวยงามของเล็บงัวเนาะ ก็บ่เคยเห็นจักเที่ยดอกเพิ่งเห็นนี่แหละ เป็นเพิ่นมาเฮ็ดก็เลยย่างไปเบิ่งพอดีก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปให้ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งนำว่าเพิ่นเฮ็ดกันจั่งใดเพิ่นแต่งกีบกันจั่งใด
ยาก
เพิ่นสิใช้ลูกหมูสองตัวเนาะ ที่ตัวแรกก็เป็น ตัวหยาบ ตัวหยาบ ก็บ่แม่นกระดาษทรายดอกมันเป็นอิหยังกลมๆนี่แหละก็บ่เคยเห็นคือกันเพื่อที่ แต่งเป็นครั้งแรก แล้วก็เพิ่นก็สิตามด้วยลูกหมูกระดาษทรายเนาะตัวที่สองเพื่อเก็บรายละเอียดเนาะหม้องใดมันบ่งามมันหยังเพิ่นก็สิแต่งให้มันงาม ให้ เบิ่งสวยงามต่อไปให้มัน งาม ขึ้นให้มันละเอียดขึ้นเก็บงานทีหลังจั่งซี้ เพราะว่า
เห็นไม่เคยเห็นว่า
เบิ่งแล้วเพิ่นก็ ละเอียดเนาะ ประณีตครับ ถือว่างานประณีต ก็บ่ได้สอบถามเพิ่นหรอกครับเพราะว่าย้านเป็นการรบกวนทำงานของเพิ่นเนาะก็บ่กล้าสอบถามเพิ่นเกรงใจเพิ่น แล้วก็สิว่ามารบกวนเวลาหาเงินหาทองของเพิ่นอีก เนี่ยครับพอแต่งแล้วเพิ่นก็สิเช็กเบิ่งว่า ส่ำกันบ่ถ้าบ่ส่ำกันเพิ่นก็สิ เกลี่ยออกแต่งออกเพื่อให้มัน บาลันซ์กันครับ นะครับเพิ่นสิเอาตัวหยาบลงก่อน เพื่อเก็บเอาหยาบๆไป เพื่อให้มันได้รูปทรง ถ้าได้รูปทรงแล้วเพิ่นก็สิเอากระดาษทราย ละเอียดเนาะมาแต่งอีกเทื่อหนึ่ง นะครับตัวนี้เป็นกระดาษทรายละเอียด แต่เพิ่นก็สิแต่งให้มัน สวยงามขึ้น แต่งให้มันละเอียดขึ้น ว่าซั่นซะ เพื่อที่ได้เบิ่งสวยงามเพื่อที่ได้ ย่างสะดวก สบายขึ้น เพื่อที่เกลี่ยกีบใน เกลี่ยกีบในตรงที่มันเป็นง่ามเนาะเพื่อบ่ให้มันขบกัน บ่ให้เล็บมันยาวออกมาแล้วมันขบกันมันก็สิเกลี่ยออกแต่งออก ถ้า คิดเบิ่งแล้วถ้าเล็บเราขบกันเราสิปวดส่ำใด งัวควายก็สิคือกันล่ะครับเพราะว่ามันก็สิย่างยาก ไปยาก เขาก็สิมีตกใจแหน่ล่ะครับตกใจแหน่นิดหน่อยเพราะว่าเสียงอิหยังอยู่ด้านหลังก็สิว่าแหละ อาจสิมีกันถีบกันแหน่จักหน่อยแต่เขาก็รัดไว้แล้วล่ะ รัดกันความปลอดภัยไว้แล้ว ถือว่าละเอียดครับ
นะ
ถือว่ามีประสบการณ์สูงนะ
ยูทูบ นี่เขาเจ้าของ
สำหรับ ทีมงานของเพิ่น
เขาเจ้าเขาจกอยู่นี่
ตามที่ผมยืนเบิ่งยืนถ่ายคลิปอยู่นะครับ
ว่ามัน
เพราะว่าเพิ่น
นี่
ชำนาญ
ต้องร้อง
เพิ่นคล่อง
จะสอบเอา เรื่องเจ้า เดือนตัวนั้นข้ามปีแล้ว2 เดือนมันสิแข็ง แต่เขาเชื่อที่3 เดือน 2 เดือน 3 เดือนมาตามอยู่เลย นั่นก็เชื่อแต่ว่า เชื่อมันยึดเขาขยายอยู่ แล้วเราได้ตัวนอก
ก่อนแต่งกับหลังแต่งถือว่า ผิดกันหลายเลยครับสวยงามครับพอแต่งแล้วแต่งออกมาแล้วมันสวยขึ้น แล้วก็ สังเกตเบิ่งตอนงัวย่างก็
บ้านไปศึกษา
ปกติขึ้นกว่าเก่า
มาบ่ได้ มันมีครอบครัว ก็นอนมันง่วงเขา แล้วก็ต้นมีระยะดูด
พอแต่งแล้วโดนๆไปมันก็สิโป่งออกมาคือกันครับโป่งออกมาอาจสิเป็น2 เดือน3 เดือนมันก็สิโป่งออกมาคือกับเล็บเรานี่แหละครับ ถ้าเล็บเราบ่ตัดมันก็สิยาวเรื่อยๆ
ที่กันกับเขาลั่นตัดเหล็ก
กีบ งัวกีบหยังก็คือกันครับเล็บงัวก็คือกันครับมันก็สิโป่งออกมาคือกัน ถ้าโป่งออกมาถ้ามัน จี้กันอีกเพิ่นก็ต้องแต่งอีก ตัดอีกคือเก่าครับ ข้างนี้คือสิขาสุดท้ายแล้วครับ เก็บรายละเอียดแหน่นิดหน่อยก็สิแล้วแล้ว เบิ่งไปเรื่อยๆนำกันครับ ว่าเพิ่นสิแต่งแบบใด แต่งให้มันสวยงามแบบใด ความละเอียดส่ำใด แต่ผมตามที่ผมเบิ่งก็ถือว่าเพิ่นละเอียดอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นมืออาชีพอยู่ ถือว่าเป็นมืออาชีพเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมีแค่นี้เนาะ ถ้าคิดว่าชอบก็กดไลค์ครับ ถ้าคิดว่าใช่ก็กดติดตามให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในเฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าคลิปต่อไปสิเป็นคลิปหยัง ก็คอยติดตามครับ ก็สิพยายามหาคลิปที่มีประโยชน์เนาะ คลิปแปลกๆ แหน่ มีประโยชน์แหน่ ให้พี่น้อง FC เบิ่งเนาะ คือเป็นช่องไลฟ์สไตล์เนาะ บ่ยึดติดกับว่าสิเฮ็ดคลิปนั้นคลิปนี้เนาะ ได้คลิปใดก็เอาลง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ